เราจะต้องทำภารกิจนี้หลังจากคลอดทันทีเราจะมีทางลัดโดยการอยู่ไฟนั่นคือภูมิปัญญาชาวบ้านของไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งคนต่างชาติจะต้องอิจฉาเจอร์จมีนมากๆ เพราะว่าบ้านไอไม่มีอยู่ไฟ ผูกยังผูกไม่เป็นเลยค่ะ เสียวท้องวาบวาบโอ้
ร้องไห้แต่แล้วก็หัวเราะอะ
ตอนแรกก็นึกว่าอยู่ในนี้ห้าชั่วโมงค่ะ แล้วก็ตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นแบบตู้ซาวน่าค่ะ ที่แบบหัวโผล่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ แต่งหน้าเหมือนจะออกไปข้างนอกนะคะ เปล่าค่ะอยู่บ้าน ไม่อยากให้ตัวเองโทรมค่ะ เบาๆ ลูกจะได้ไม่ตกใจ แต่เอาจริงวันนี้เรามีภารกิจ เป็นภารกิจที่เรารับทราบตั้งแต่ตอนท้องแล้วว่าเราจะต้องทำภารกิจนี้หลังจากคลอดทันที นั่นก็คือการอยู่ไฟอย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่ดี
ช่วงนี้มันร้อนมากพี่ก็อาจจะเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ย
การอยู่ไฟคือการกระชับมดลูกจากที่เราแบบ ขยายมดลูกให้ baby ได้อยู่ในมดลูกเราอ่ะเก้าเดือนใช่ไหมในนั้นก็จะมีทั้ง baby แล้วก็จะมีทั้งน้ำตอนนี้น้องออกไปแล้วไอ้หนังหรือว่าความกระชับของมดลูกที่มันขยายมันก็ค่อยๆหดตัวแหละแต่มันจะช้าฉะนั้นเราจะมีทางลัดโดยการอยู่ไฟนั่นคือภูมิปัญญาชาวบ้านของไทยนั่นเองค่ะซึ่งคนต่างชาติจะต้องอิจฉาเจอร์จมีนมากๆเพราะว่าบ้านไอไม่มีอยู่ไฟถ้าถ้าไอไม่อยู่ไฟแล้ว ไอจะเป็นอะไรไหม <laughs> คุยกับเป๊กเหมือนกันว่าเออแล้วถ้าหากว่า เราอยู่ไฟแล้วฝรั่งไม่เห็นอยู่ไฟเลยฝรั่งก็คือคลอดแล้วลุยซูเปอร์มาร์เก็ตถือลูกเข้าซูเปอร์เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคำตอบนั้นฉันก็คิดว่าประเทศไทยมีพืชสมุนไพรมากมายขอคอมเมนต์หน่อยว่าต่างประเทศแม่หลังคลอดเนี่ยเขา ต้องมีกิจกรรมนี้ไหมคือเราผ่าคลอดการเริ่มอยู่ไฟของคนผ่าคลอดเนี่ยก็คือหลังจากแผลแห้งสี่สิบห้าวันก็เลยเริ่มเลยพอเริ่มเลยคำว่าเริ่มเลยไม่รู้เริ่มยังไงเขาบอกว่าน้องนิวต้องอยู่ในกระโจมเนี่ยห้าชั่วโมงและไม่ใช่แค่ห้าชั่วโมงนะคะ ห้าถึงเจ็ดวัน อันนี้คือใบพะพึง
ใช่ค่ะ
เป็นส่วนของยาง
ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน
เดี๋ยวเราจะเอายางพลับพลึงมาใส่กับ ยานึ่งหน้าท้องค่ะ
อือฮะอันนี้คือ total look วันนี้สีแดงเป็นสีมงคลไหมคะ <laughs> นี่คือใบพะพึงแก้ปวดเมื่อยเขาใช้ทั้งใบแล้วก็ยางตอนนี้กำลังจะรีดยางออก โอ้โหรู้แล้วว่าทำไมถึงห้าชั่วโมง งานแบบ
งานประณีต
โอ้โหคราฟมาก
ไม่เห็นไหม
ยางพับพึงมันก็จะเป็นคล้ายๆกับอ่าว่านหางจระเข้ค่ะมันจะเป็น
ไหน แล้วในในเนี่ยค่ะมันมี อืม
อันนี้คือยางพับพึงนะคะใช่ไหมคะ แล้วถ้าตอนแรกที่หนาว่าอันเนี้ยมันคล้ายว่านหางจระเข้ทำไมถึงไม่ใช้ว่านหางอะคะเพราะว่าจริงๆแบบน่าจะง่ายกว่า
มันสรรพ สรรพคุณไม่เหมือนกันนะคะ
อ่า
อ่า อ่ะ
อ่ะลองลองจับดูไหม
อุ้ยอุ่น
พี่นาอุ้ยอย่าอุ้ยนี่
อุ่น ไม่ได้เหนียวเท่า
ใช่แต่ความแบบ
มันเออ
ลื่น
มันลื่นระบาง เหมือนแบบทาหน้าได้อ่ะ
ใช่ค่ะทา
หรอคะ
ได้ได้จริงปะ
มือทาใช่ค่ะ
ด้วยความพื้นที่เราจำกัดนะคะ เราก็จะอยู่กันอย่างนี้ นี่ก็มีหม้อต้มน้ำนะคะ ก็จะเป็นน้ำซุปนะคะ และนี่ก็ข้าวนะคะกำลังหุงอยู่ เดี๋ยวเราก็จะไปเปลี่ยนชุดกัน แล้วตอนนี้ก็กำลังประกอบ กระโจมอยู่นะคะสำหรับ การนั่งของเรา
ไม่น่ารักอยู่นะ
อ๋อ เออ
A few moments later.
อ่าผูกยังผูกไม่เป็นเลยค่ะ แต่เขาบอกว่าไม่ต้องผูก เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีการล้วงลึกกันเกิดขึ้น <laughs> กระโจมอกครั้งสุดท้ายที่วัดค่ะ อาบน้ำมนต์จ้า อ่าลูกจ๋ารอแป๊บนึง
เป็นการประคบ
มะเขือ
หม้อเกลือค่ะ เพราะว่าเอาเกลือเป็นเม็ดนะใส่ในหม้อ เอาเกลือใส่ในหม้อดินเผาแล้วก็เอาไปไปวางบน บนเตาร้อนๆ แล้วให้ความร้อนอะซึมเข้าไปในหม้อในเกลือ เพราะเกลือเป็นตัวดูดความร้อนใช่ไหมพอ พอเขาร้อนได้ที่แล้วก็มาประคบเพื่อไล่ลม
แล้วก็เอาเหมือนใบพับพึง
อะไรนะ
อ่าต้องลองด้วย
มาวาง
มาลองข้างล่าง
เพราะว่าไม่ให้ร้อนจนเกินไปนะคะ
อืม
เกลือเนี่ยก็คือใช้เป็นดอกเกลือเพราะว่าถ้าเป็นดอกเกลือเนี่ยมันก็จะไม่ละลายด้วยใช่ไหมคะพี่นา
เกลือมันไม่ละลายค่ะมันจะเป็นพอเราโดนความร้อนมันจะเป็นเขาเรียกผลึกสตุ
อ่าก็คือเป็นก้อน
อ่า อ่าใช่
อืม
เราก็เลยต้องใช้เป็นดอกเกลือนะคะ
อันนี้ตอนเขาไล่ลมก็จะมีการนวดไปด้วยนะคะ ก็จะแบบ กดไปเราก็จะรู้สึกแบบ เสียดเสียดต้านต้านเพราะว่าลมในท้องเราก็เยอะ สำหรับคนที่เขาไม่ทำเลยอะค่ะ ก็ก็ใช้ชีวิตได้ปกติแหละใช่ไหมแต่ว่ามัน
ใช่ค่ะแต่สัดส่วนบางทีสัดส่วนมันจะไม่กระชับเข้า
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อให้กำลังใจแบบนี้เหรอครับ
แม่ดูชิลอยู่นะคะ หรือแม่ไม่ชิลจังหวะหน้าเมื่อกี้ไม่ชิลแล้วตอนแรกก็ดูแบบปกติสักพักหน้าเริ่ม มันยังไงคะ
มันคือการลงน้ำหนักลงไปแล้วก็ เสียวท้องวาบวาบ เพราะว่ามันใกล้เออ อะไรนะ แผลผ่าอะไรเงี้ย
แผลผ่าตัด อืม
มันมันคงไม่มีอะไรหรอกแต่เสียวเอง ไอ้นิวอะนึกว่าเราจะต้องอยู่ในกระโจมห้าชั่วโมง
อยู่ในกระโจมใช่หนูก็คิดอย่างนั้น
เข้ากระจกครึ่งชั่วโมง
โอ้
อืมอืมใช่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 
มันเหมือนแบบช่วงที่มันเป็นตะคริวเลยอะ
ฉันต้องสึก
ทั้งจักรจีทั้งเจ็บ
ไบโพล่าเหมือนกันนะคุณ เราร้องไห้แต่แล้วก็หัวเราะอะ
นึกว่าอยู่วัดโพแล้วเนี่ย โอ้โห ปกติพี่นาก็นวดแบบนวดปกตินวดทั่วไปอยู่แล้ว
ใช่เหมือนนวดแก้คลาย
อ๋อ
แก้เส้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แกะเส้น
อะไรนะคะ
แกะเส้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ไหม
แกะเส้น ผ่านมากี่ชั่วโมงแล้วอะ สามกว่าชั่วโมง
ชั่วโมงกว่า
สามชั่วโมงกว่า มึนไปหมดแล้วนะคะกำลังจะไปสู่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเข้าไปอบไอน้ำก็จะเป็นกระโจม แบบนี้เลย ไปแล้วครึ่งชั่วโมง ตอนแรกก็นึกว่าอยู่ในนี้ห้าชั่วโมงค่ะ แล้วก็ตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นแบบตู้ซาวน่าค่ะ ที่แบบหัวโผล่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เก้าอี้ก็ หนูต้องถอดไหมฮะ
อุ้ย
ด้วยถอดข้างในก็ได้ถอดข้างใน
อ่ะ เริ่มก่อนไหมคะ
A few moments later.
ดูหน้าก่อน
เฮ้ย อย่าง
นี่คือเหงื่อ
เฮ้ย
เออ
มันเหมือนมันไม่ร้อนอ่ะหมายความว่าอุ้ย
รู้สึกดีจังเลย แล้วตัวฉันล่ะ แล้วเรายังไงต่อคะ
อาบน้ำสมุนไพรค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ไปเตรียมน้ำสมุนไพรให้อาบในห้องน้ำ
อ๋ออาบในนี้
รู้สึกไงคะ
เบา ดีค่ะ
โอเคเดี๋ยวไป
ทำต่อไปอีกห้าวัน ห้าวันเจ็ดวันค่ะ
น้ำที่
แต่น้ำที่เรา เอ่อทำการ อบไอ้น้ำตะกี้ที่อยู่ในหม้อต้ม เราก็จะเอาน้ำนั้นมาอาบนะคะ เชิญใช้บริการดิฉันไหมคะ ดิฉัน พอจะทราบแล้วนะคะว่ามันทำยังไงบ้างอ๋อนี่คือตะกี้เขาใช้หรือเปล่าอ่ะ
ไม่เห็นนะ
นั่นน่ะสิ อุ้ย อันนี้คือการงัดงัดงัดเลยนะ ก็ประสบการณ์ในการอยู่ไฟวันแรกนะคะ บอกได้เลยว่าประทับใจมาก เอาจริงๆ ชอบ เพราะว่ามันได้แบบ ได้ผ่อนคลาย ได้เหมือนกับว่ามาดูแลตัวเอง แต่ในใจลึกๆอ่ะ ก็คือมีความเป็นห่วงตัวเล็กว่าตั้งห้าชั่วโมงที่สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงที่เราแบบต้องมาดูแลตัวเอง แล้ว ถ้าหากว่าแม่คนไหนที่แบบเขาต้องอยู่ไฟแล้วไม่มีผู้พี่เลี้ยงอ่ะ จะทำยังไงอะไรเงี้ย
พี่เขาบอกว่าถ้าแม่คนไหนที่อยู่ไฟแล้วจริงๆก็คือนอนให้นมไปเลยลูกอยู่ข้างๆไปเลย
นั่นแหละ นะคะ เราก็
โชคดีที่ยังมีพี่เลี้ยงอะไรเงี้ยค่ะตะกี้ได้นวดตัวด้วย นวดเท้าด้วย นวดนมด้วยอีกอะไรเงี้ย ก็คือนวดไปหมดเลย ประโยชน์ของการอยู่ไฟนะคะ ก็คือจะช่วยกระชับมดลูกนะคะ ให้มดลูกเข้าอู่ได้เร็วขึ้น แล้วก็ช่วยแบบว่าช่วยสลายพวกเซลลูไลท์ไขมันหรือว่า พวกพังผืดนะคะ ที่ คุณแม่ตั้งท้องเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายหรือว่าไม่ค่อยได้ยืดเส้นยืดสายครั้งนี้เลยค่ะ เรียกว่าเคลียร์ระบบอย่างลึกซึ้งนะ แล้วก็จะทำให้คุณแม่รู้สึกว่าเบาสบายตัวมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญเมื่อมดลูกเข้าอู่ได้เร็วขึ้น ก็จะมี baby คนที่สองแล้วขึ้นเอ้ยยังนี่สองเดือนอยู่เลย <laughs> อย่าเพิ่ง
ใจเย็นค่ะ
ใจเย็นๆ เรายัง happy กับคนนี้อยู่นะคะ ก็เรียกว่าดูแลตัวเองค่ะคุณแม่ค่ะ จะได้มีความสุขในการเลี้ยงลูกนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะกระบวนการก็จะประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้ก็คือเป็นการรีวิวสำหรับ คุณแม่ท่านไหนที่คลอดลูกแล้วและอยากจะอยู่ไฟ มันจะประมาณเนี้ยเธอ มันจะเป็นความรู้สึกแบบว่าเออได้ aroma therapy ตัวเองนิดหนึ่งนะคะ การอยู่ไฟนะคะก็แล้วแต่คุณแม่เลยว่าจะเลือกอยู่ไฟ ห้า วันหรือ เจ็ด วันก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกหรือว่าคนที่นวดนมนะคะนิวก็จริงๆนิวก็ผ่านการนวดนมมาแล้วแต่ว่าไม่ได้รีวิวก็มา recap นี้เลยแล้วกันว่าการนวดนมเนี่ยก็จะเป็นการเปิดท่อน้ำนม เป็นการคือเธอมันจะเจ็บนะ เอาจริงๆ seriously จากใจจริง เธอต้องยอมรับเลยว่าการนวดนมจะเจ็บ เหมือนเขาเอาอะไรไม่รู้มางัด จนฉันก็แอบทนไม่ได้แต่น้ำนมออกจริงๆ แล้วมันก็ flow แล้วทำให้เราแบบมีน้ำนมที่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ พี่ๆที่มานวดให้อ่ะเขาก็แนะนำว่า คืออาหารเสริมในปัจจุบันก็มีเยอะในการที่แบบเสริมเพื่อสร้างน้ำนมนะคะ แต่ดีที่สุด ที่ต้องเป็นพื้นฐานที่คุณแม่ทุกคนต้องทำก็คือดื่มน้ำเยอะๆนะ ถ้าขวดใหญ่ก็ประมาณวันละ สองสาม ขวด สี่ขวดได้ก็เยี่ยมไปเลยนะคะ สิ่งที่ดีที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คืออาหารจากธรรมชาติหรือว่าจะเป็นพวกที่เป็นสมุนไพรก็เรียกน้ำนมได้เยอะเลย จะเป็นต้มจะเป็นซุปนะคะ หรือว่าจะเป็นพวกแกงเลียง จะเป็น
ไก่ผัดขิง
ไก่ผัดขิงหรือว่าซุปอะไรร้อนๆก็ช่วยได้นะคะ ก็ดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็ งดน้ำเย็นนะจ๊ะ ช็อกโกแลตเย็น ช็อกโกแลตปั่น ชาไข่มุก ก็งดไปก่อน สำหรับวันนี้นะคะก็ รีวิวประมาณแค่นี้นะคะ ก็รู้สึกสดชื่นและผ่อนคลายหลังจากการที่ได้อาบน้ำสมุนไพรกันไปแล้วนะคะ ก็จะทำอย่างนี้อีก ห้าวันนะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับคุณแม่หลายๆคนนะคะ ก็สู้ๆกับการเลี้ยงลูกน้อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องนิวด้วยนะคะ แล้วก็ไปดูว่าอาทิตย์หน้านิวจะมีทริคอะไรเกี่ยวกับคุณแม่และคุณลูกมาฝากกันค่ะ บาย ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้กับน้อง Space และเป็กกับนิวด้วยนะคะ